สวัสดีครับสวนบ้านน้อย J Five Farm ครับผม คลิปนี้จะพามาดูการเติบโตของผักสลัด บนแปลงผักยกสูงนะครับที่ปลูกแบบอินทรีย์นะครับผม เน้นปรุงดินตั้งแต่รอบแรกที่เหลือก็คือจะทำการ รดน้ำอย่างเดียวนะครับไม่มีการฉีดพ่นฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือเพิ่งลงแปลงปลูกได้ เสร็จนะครับก็สังเกตว่าต้นรากก็จะเรียวๆยาวๆหน่อย นะครับ ทีนี้มาดูหลังจาก ลงแปลงไป แล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับคือผักสลัดตัวนี้เป็นผักสลัดกรีนโอ๊กนะครับ อายุหนึ่งสัปดาห์นะครับสังเกตใบเขาก็จะป้านใหญ่ขึ้นนะครับจาก ต้นเรียวๆนะครับก็ เริ่มจะทำการสังเคราะห์แสง ได้แล้วนะครับก็คือเมื่อลงแปลงเสร็จนะครับผมก็จะรดน้ำ วันที่ลงแปลงเสร็จ แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่ให้น้ำเลยประมาณสัก สามถึงสี่ วัน นะครับ สังเกตว่าวัชพืชก็มาแล้วนะครับโผล่ขึ้นมาแล้ว ล้มหายตายจากไปมั่งก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกที่ เราใส่นะครับถ้ามันโดนน้ำมันก็จะเริ่มยุ่ยแล้วก็ บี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 แล้วก็ไปวางกลางแปลงได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับหนึ่งสัปดาห์เนี่ยไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของแมลงในดินหรือไม่ก็ อาจจะเป็นการเน่าเปื่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ดูทุกวันนะครับ แต่ส่วนมากยังอยู่ว่าโอเคนะครับก็คือก็จะประมาณนี้ผักสลัดที่ลงแปลงผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ที่ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ นะ ใบสังเกตยอดก็จะมาใบก็จะป้านใหญ่ขึ้นนะครับเพิ่มการสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นนะครับ แล้วหลังจากนี้ใครที่ จะเติมปุ๋ยเติม ฮอร์โมนใดๆก็เริ่มใส่ได้นะครับก็คือมันก็จะเป็นการเร่งผัก ให้โต เร็วขึ้นนะครับส่วนตัวผมก็ เน้นไปตามธรรมชาตินะครับก็คือ ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูผักสลัดอายุสองสัปดาห์นะครับผม ใบเริ่มใหญ่ใบเริ่มคลี่ยอดเริ่มมานะครับ ก็คือตั้งตัวได้แล้วก็ ทะยานทะยานเลยครับ วัชพืชก็เต็มนะครับ วัชพืชเดี๋ยวก็คงจะรื้อทีเดียวนะครับตอน เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ผักสลัดอายุสองสัปดาห์หรือสิบสี่วันนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันอาจจะยังไม่เสมอกันนะครับเพราะว่า ดินบนแปลงนี้ เพิ่งปรุงดินใหม่หลังจากล้างแปลงไปค่อนข้าง นานนะครับ เกือบเดือนนะครับ มันก็เลยทำให้ ความชื้นหรือธาตุอาหารทั่วแปลงเนี่ยมันอาจจะยังไม่ ไม่สม่ำเสมอดีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นฉีด พวกฮอร์โมนเพื่อเร่งโต นะครับ นะเน้นปรุงดินแล้วก็รดน้ำอย่างเดียว ขนาดก็จะประมาณนี้นะครับ ฝ่ามือหนึ่ง นะครับผม นะ ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่แต่ก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ นะ นี่นะสองสัปดาห์ ก็จะประมาณนี้ พอทีนี้มาดูผักสลัดเมื่อผ่าน เมื่อได้อายุบนแปลงนะครับ ยี่สิบห้า วัน คือสัปดาห์ที่สาม จะเข้าสัปดาห์ที่สี่นะครับ ก็ ปกติแล้วหลังจากสี่สัปดาห์วันถึงสองวันผมก็จะทำการตัดนะครับ ผักก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นะ ก็ก็เริ่มกอใหญ่แล้วล่ะ ถ้าเกิด ผักที่เราตัดเนี่ยอายุสักประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย ผมมองว่ามันโอเคนะครับ มันมันอ่อนแล้วมัน มันอร่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผักมันยืดอายุได้ถึง สี่สิบห้า วันนะครับ แต่ถ้าเราตัดอ่อนหรือเราตัดก่อนเนี่ย เราก็จะเพิ่มย่นระยะเวลาในการปลูกได้ อาจจะเพิ่มขอบในในแต่ละปีได้นะครับ ก็ ผมจะเน้นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกรีนคอร์สที่ ลงหลังจาก กรีนโอ๊กเมื่อกี้นะครับ ประมาณสักสามวันนะครับ ก็จะโตมันแล้วแต่ชนิดผักนะครับ ทีนี้มาดูแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็นกรีนคอร์สอายุ ยี่สิบแปด วัน ก็คือจะเข้าเดือนแล้วล่ะ ประมาณสัก สามสี่ วันนี้ก็ตัดได้ละนะครับ นะ ถ้าตัดถ้า ตลาดพร้อมก็คือ จะตัดทั้งหมดเลยหมดแปลงนะครับ เพื่อการบริหารจัดการที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องรอกันต้นเล็กต้นใหญ่ ตัดเลยครับ ผสมปนเปแล้วก็ จำหน่ายหรือไม่ก็กินนะครับ หรือจะทยอยตัดก็ได้นะครับ การจัดการของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสลัดกรีนโอ๊กที่อายุ เข้าสัปดาห์ที่สามนะครับ ผ่านสองสัปดาห์ไปแล้วกำลังเข้าสัปดาห์ที่สามกำลัง แตกพุ่มนะครับ ท่านใด มีความคิดเห็นยังไงหรือปลูกแบบไหน คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับผม